เรา ทั้งหมด ทั้งโลกเลยกำลังเป็นลูกหนูโง่หรือเปล่า ถ้าเราทั้งโลกเนี่ยกำลังไปกลัวไอ้สิ่งที่ไม่มีอันตรายแล้วไม่กลัวสิ่งที่เป็นอันตราย เราทุกคนก็คือ ลูกหนูโง่ เมื่อคนสมัยนี้ถ้าธรรมะหรือธรรมะนิยมมันกลับกลัว เกลียดจะซ้ำไป แต่ถ้าเป็นวัตถุนิยมอันสวยงามหอมหวนนิ่มนวลอร่อยอร่อย มันกลับกล้า แล้วมันก็เข้าไปหามันก็ลูกหนูเข้าไปหาแมว เพราะแมวมันมีหน้าตาที่น่ารัก แล้วก็ได้เป็นเหยื่อแมว เช่นเดียวกับคนในโลกทั้งหมดเวลานี้มันเข้าไปหาวัตถุนิยม ซึ่งเป็นเหมือนแมวแล้วมันก็ตาย หน้าไก่อู้ ลูกหนูว่า น่ากลัวนัก หน้าแมวนวลน่ารัก น่าเลื่อมใส แม่หนูว่าลูกเอ๋ยอย่าโง่ไป ที่น่ากลัว นั้นหน้าไก่ ภัยไม่มี ที่หน้ามนขาวนวลนั่นแหละร้าย เป็นความตายของพวกหนู รู้ไว้สิ นี่เป็นคำกลอน ธรรมดาก็ว่า ลูกหนู มันมาบอกแม่หนู ถึงเรื่องหน้าไก่อู้กำลังขันอยู่ด้วย ว่ามันน่ากลัวนัก ทีนี้หน้าขาวขาวนวลนวลมนมนคือหน้าแมวมันไม่รู้จักแมว มันมาบอกแม่มันว่าหน้าแมวนวลน่ารักน่าเลื่อมใส ทีนี้แม่หนูก็บอกลูกหนูว่า อย่าโง่ไป ไอ้ที่น่ากลัวนั่นมันหน้าไก่ไม่มีอันตรายอะไร ที่หน้ามนขาวนวลนั่นแหละร้ายมันเป็นความตายของพวกแก นี่แม่หนูก็บอกลูกหนู นิทานเรื่องนี้เราเรียกว่าเรื่องลูกหนูโง่ ทีนี้ก็จะได้ดูกันต่อไปว่าไอ้ลูกหนูโง่นะ มันได้แก่ใคร มันได้แก่ใคร เรา ทั้งหมด ทั้งโลกเลยกำลังเป็นลูกหนูโง่หรือเปล่า ถ้าเราทั้งโลกเนี่ยกำลังไปกลัวไอ้สิ่งที่ไม่มีอันตรายแล้วไม่กลัวสิ่งที่เป็นอันตราย เราทุกคนก็คือ ลูกหนูโง่ รวมทั้งท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนด้วย ก็กำลังเป็นลูกหนูโง่ อะไรอะที่ว่ามนุษย์เราไม่กลัวที่มันเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ก็จากอยากจะระบุถึงสิ่งที่มันกำลังทำอันตรายโลกอยู่นั่นเอง เราเรียกมันว่าวัตถุนิยมวัตถุนิยม วัตถุนิยม คือความโง่ หลงบูชาวัตถุ เอาวัตถุเป็นหลักไปหมดเลย คนโง่พวกวัตถุนิยมเนี่ยเขาเอาวัตถุนิยมเป็นหลักในการเรียนอะไร เขาก็มองแต่วัตถุเอาเป็นวัตเอาวัตถุเป็นหลัก ในการรู้อะไรเขาก็รู้แต่เฉพาะเกี่ยวกับวัตถุเอาวัตถุเป็นหลัก เมื่อเขาจะปฏิบัติเพื่อผลอย่างใดเขาก็เอาวัตถุเป็นหลัก เกณฑ์ และเมื่อได้ผลจะเอาผลก็เอาผลวัตถุ เป็นหลัก นี่เรียกว่าวัตถุนิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอาวัตถุเป็นผลที่พึงปรารถนา ได้แก่ความสุขสนุกสนานอร่อยอร่อยทางวัตถุ ซึ่งเป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหานั่นแหละเรียกว่าวัตถุนิยม เป็นผลฝ่ายวัตถุ มาจากความรู้และการปฏิบัติที่เอาวัตถุเป็นหลัก คำว่าวัตถุนิยมมันรวมไปหมดแล้ววัตถุทั้งหลายที่เอามาใช้เป็นหลักในการศึกษาในการปฏิบัติ แต่ในที่สุดก็เอามาเป็นผลของการปฏิบัติ ไอ้ที่เป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องเรียนเรื่องรู้ไม่สำคัญมันไม่ทำอันตรายใคร แต่พอเอามาเป็นของสูงสุดบูชาหลงไหลกันนัก เป็นธาตุของรสอร่อยที่เกิดจากวัตถุ คือเรื่องทางเนื้อหนังที่เราเรียกกันว่ากามารมณ์นั่นแหละคือวัตถุนิยม นั่นมันทำอะไร แก่เราก็ขอให้ดูดี มันเป็นสิ่งที่ให้เกิดกิเลส ก็ทำ อันตรายคนจนหมดความเป็นคน คนก็ไม่กลัว เหมือนกับลูกหนูโง่ ตัวนั้นมันไม่กลัวหน้าแมว มันซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะมันสวยงามยั่วยวน ไอ้ส่วนหน้าไก่ที่มันน่ากลัวนั่นน่ะมันไม่มีอันตรายอะไร ไอ้ลูกหนูโง่มันกลับกลัว อย่างเหมือนกับคนสมัยนี้ถ้าธรรมะหรือธรรมะนิยมมันกลับกลัว เกลียดไปซ้ำไป แต่ถ้าเป็นวัตถุนิยมอันสวยงามหอมหวนนิ่มนวลอร่อยอร่อย มันกลับกล้า แล้วมันก็เข้าไปหามันก็ลูกหนูเข้าไปหาแมว เพราะแมวมันมีหน้าตาที่น่ารัก แล้วก็ได้เป็นเหยื่อแมว เช่นเดียวกับคนในโลกทั้งหมดเวลานี้มันเข้าไปหาวัตถุนิยม ซึ่งเป็นเหมือนแมวแล้วมันก็ตาย คือมันเป็นทาสของวัตถุนิยมลุ่มหลงในวัตถุนิยม ไม่จนไม่มีศีลธรรม มีแต่กิเลส แล้วมันก็ฆ่าตัวเองมันก็ฆ่าผู้อื่นมันก็ฆ่ากันได้ทั้งโลก เพราะอำนาจของการที่หลงวัตถุ นิยม เดี๋ยวนี้คิดดู โรงงานอุตสาหกรรม เต็มไปทั้งโลก โรงงานอุตสาหกรรมนั่นผลิตแต่ของลวงโลกทั้งนั้นแหละ แม้จะผลิตอาวุธสงครามมันก็ไม่จำเป็นจะต้องผลิตขึ้นมาเพราะมันผลิตขึ้นมาสำหรับฆ่ามนุษย์ โรงงานอุตสาหกรรมมันผลิตอะไรได้เหมือนกับ อำนาจปาฏิหาริย์ผลิตของสวยงามเต็มไปทั้งโลก ทุกคนหามา บำรุงบำเรอกิเลสตัณหาของตนเองสวยงามทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทาง ผิวกายทางอะไรต่างๆเมื่อก่อนนี้ไม่มีคิดดูเถอะสมัยคนป่าโน้นยิ่งไม่มีสมัยเมื่อสี่ห้าร้อยปีมานี้ก็ไม่ค่อยมี อุตสาหกรรมผลิตเครื่องสำอาง ผลิตเครื่องยั่วยวนผลิตเครื่องส่งเสริมกิเลสตัณหา เดี๋ยวนี้อาหารการกินก็ส่งเสริมกิเลสตัณหา เครื่องนุ่งห่มก็ส่งเสริมกิเลสตัณหา ที่อยู่อาศัยเครื่องใช้ไม้สอยก็ส่งเสริมกิเลสตัณหา แม้แต่ยารักษาโรคก็กลายเป็นเครื่องส่งเสริมกิเลสตัณหาหรือให้โอกาสแก่กิเลสตัณหา หรือว่าช่วยปกปิดไอ้ความเลวร้ายของกิเลสตัณหา เนี่ยสิ่งที่เคยมีประโยชน์บริสุทธิ์กลายเป็นเลวร้ายไปหมด เพราะว่าไปหลงมันนี่เรียกว่าลูกหนูโง่ไปหลงในวัตถุนิยม สิ่งที่ทำลายโลกทำลายมนุษย์ นั่นกลายเป็นสิ่งที่มนุษย์บูชา คือที่กำลังบูชาวัตถุนิยม บูชาปัจจัยที่ส่งเสริมกิเลสตัณหา เพื่อจะทำลายมนุษย์ให้สูญเสียความเป็นมนุษย์ ไม่มีความเป็นมนุษย์มีแต่สัตว์อันธพาล ตามสัญชาตญาณอย่างสัตว์ก็ไม่รู้จักละอาย นั่นคือวัตถุนิยม ที่ลูกหนูโง่หลงไปบูชา เห็นว่าหน้าไก่ หน้าเกลียดหน้าแมวน่ารัก ลูกหนูโง่ก็คือคนทุกคนในโลกที่กำลังโง่แล้วก็หลงไหลในวัตถุนิยม ทีนี้ถ้าจะให้ถามว่าจะให้ชอบอะไร ก็อยากจะตอบว่าให้ชอบธรรมนิยม ไม่หลงวัตถุนิยมและไม่หลงจิตตนิยมด้วย ไม่วัตถุอย่างเดียวไม่จิตอย่างเดียว จิตอย่างเดียวก็หลงไหลเพ้อเจ้อ เกินขอบเขตไปได้เหมือนกัน เราไม่หลงไหลวัตถุ เราไม่หลงไหลจิต แต่เราพอใจในความถูกต้องระหว่างวัตถุกับจิตรวมกันนี่เรียกว่าธรรมนิยม เอาวัตถุกับจิตมาทำหน้าที่ของตนให้ถูกต้องอย่างเหมาะสม พอใจ ในความเหมาะสมหรือความถูกต้อง ยึดถือว่าเป็นหลักที่ความถูกต้อง คำว่าถูกต้องนั่นไม่ใช่ถูกต้องของกิเลส ถ้าถูกต้องของกิเลสก็เลวร้ายต่อไปอีกแหละ ต้องถูกต้องของธรรมะ ถ้าจะถือเป็นหลักความถูกต้องคืออะไร ก็ถือเป็นหลักได้เลยว่าถูกต้องนั่นคือไม่ทำอันตรายแก่ใครๆไม่ทำอันตรายตนเองไม่ทำอันตรายผู้อื่น แล้วกลับมีประโยชน์แก่ตนเองและมีประโยชน์แก่ผู้อื่น นี่คือบทนิยามของคำว่าถูกต้อง ถ้าถูกต้องต้องเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นไม่เป็นอันตรายทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นนี่คือความถูกต้องที่แท้จริง ส่วนความถูกต้องที่เขาว่าว่ากันอ้างหลักจิตวิทยาอ้างหลักตรรกวิทยาอ้างหลักปรัชญา ดูเป็นความเพ้อเจ้อ ของความถูกต้องมีความหมายเพ้อเจ้อ ดิ้นได้ไม่แน่นอน ที่ชัดเจนลงไปตายตัวก็คือถูกต้องเพราะพิสูจน์ ให้เห็นความมีประโยชน์ แก่ทุกฝ่าย และพิสูจน์ให้เห็นความไม่เป็นโทษเป็นอันตรายแก่ทุกฝ่ายนี่คือความถูกต้อง ความถูกต้องระหว่างวัตถุกับจิต ก็คือไม่ทำอันตราย แก่ใคร มีแต่ให้ประโยชน์ให้อานิสงส์โดยส่วนเดียว คนเราต้องมีร่างกายคือวัตถุ คนเราต้องมีจิต ซึ่งสิงอยู่ในร่างกาย มันทำงานร่วมกัน จิตก็เป็นที่ตั้งแม้ของกิเลสตัณหาได้ ถ้าทำผิดจิตก็เป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหานั้นจิตก็ทำผิดได้ ถ้าร่างกายไปตามหน้าของจิตที่ผิดก็พลอยทำผิดได้ ถ้าร่างกายไปตามหน้าของจิตที่ถูกต้องมันก็พลอยถูกต้องได้ เราจึงเล็งเอาความถูกต้องของร่างกายกับจิตรวมกัน ดังนั้นเราจึงไม่เป็นวัตถุนิยมบูชาวัตถุ และเราก็ไม่เป็นจิตตนิยมบูชาจิตแต่เพียงอย่างเดียวหลับหูหลับตาไป เราจำกัดชัดลงไปว่ากายก็ถูกต้องจิตก็ถูกต้องมารวมกันเป็นสิ่งหนึ่งแล้วคือธรรมะ เราจึงมีธรรมะนิยม รู้จักความพอดีความถูกต้องของสิ่งเหล่านี้ พุทธศาสนานั้นมีลักษณะเป็นธรรมนิยม ไม่ใช่วัตถุนิยมนั่นแน่นอนพุทธศาสนาเป็นวัตถุนิยมไม่ได้ แต่พุทธศาสนาก็เป็นจิตนิยมอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าจิตมันอยู่ตามลำพังโดยไม่มีกายนั้นไม่ได้ อย่าหลับตาพูด ว่าจะลำพังจิตอย่างเดียวมันจะอยู่ได้ หรือเอาเรื่องจิต เป็นหลักอย่างเดียวมันจะอยู่ได้มันไม่ได้ มันต้องอยู่ด้วยกันกับกายนั่นกายกับจิตร่วมกันแล้วมีความถูกต้อง นั่นแหละ จะอยู่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กันตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว ทางวัตถุไม่เฟ้อวัตถุไม่ขาดแคลน ทางจิตก็ไม่เฟ้อทางจิตก็ไม่ขาดแคลน เรารู้จักอันตรายของวัตถุ อย่าง ที่รู้ว่าหน้าแมวเป็นหน้าแมวหน้าไก่เป็นหน้าไก่ไม่เป็นลูกหนูโง่ รู้จักคุณของธรรมะ ที่จะต้องเอามาควบคุม กายและจิต ให้วัตถุหรือกายและจิตเนี่ยอยู่ใต้ความควบคุมของ ธรรมะ เรา เลิกเป็นลูกหนูโง่ ที่เป็นมานานแล้วโดยไม่รู้สึกตัว เราอย่าหลงไหลก้าวหน้าให้มันมากเกินไป ถ้าก้าวหน้าก็ขอให้ก้าวหน้าที่เฉลียวฉลาด เช่นว่าก่อนนี้เราไม่มีวิทยุ ฟัง ไม่มีทีวีสีดู ครั้นมีวิทยุมีทีวีกลับใช้เพื่อส่งเสริมกิเลส มันก็เป็นเรื่องผิดหนักขึ้นไปอีกไม่มีซะดีกว่า ถ้าเรามีแล้วก็ใช้มันถูกต้องคือเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอันเป็นศัตรูของมนุษย์ ดังนั้นขอให้ใช้วัตถุที่ก้าวหน้าที่มีประสิทธิภาพมากๆเช่นทีวีเช่น วิทยุ เหล่านี้ให้เป็นไปเพื่อส่งเสริมมนุษย์ ให้เอาชนะสิ่งที่เรียกว่ากิเลสอันเป็นศัตรูของมนุษย์ให้ได้ แล้วก็จะอยู่อย่าง สมกับที่เป็นมนุษย์ เวลาหมดแล้ว ขอแสดงความหวังว่าท่านทั้งหลาย คงจะหยุดเป็นลูกหนูโง่ ไม่หลงบูชาวัตถุนิยม มาบูชาธรรมนิยมคือความถูกต้องของกายและจิต ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาแล้ว อยู่เย็นเป็นสุขทุกทิพาราตรีกาลเทอญ